สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็พามาเข้าป่าคือเก่าจ้ะ
สวัสดีครับ
มาหายังบ่ตอง
ดอกกระเจียว
หาดอกกระเจียวจ้ะ เข้าป่าหาดอกกระเจียว ยังไม่ได้กินดอกกระเจียวเนาะบ่ตองเนาะ ลูกกระเจียว
ป่าเต็มหมดพี่น้องที่จริงกัน ถ้าฝนตกก็ออกเนาะ
ฝนตกบ่แห้งปานใดเนาะ
เต็มที่ ไปพี่น้องไปลองหาดูเขาได้กินอยู่ดอก
ไปจ้า งามดอก ถ้าฝนตกนี่โอ้หลายเนาะบ่ตองเนาะ
เต็มเลย
ตกบ่แห้งปานใดจ้ะ เบิ่งสภาพป่าดอกกระเจียวทั้งนั้นเลยออกแบบนี้ ปุ่ง
เจียวแดงเนาะ
กระเจียวแดง งาม ไป ใส่ งามงาม เจียวแดงเนาะ ว้าย งามขนาด
รอฝน โอ้นอนนี่
ดอกเริ่มใหญ่แล้ว แต่ยังอ่อนอยู่เนาะ โอ้ยค่ะ
ขาด ขึ้นแน่นแท้
กำลังฟุ้ง มีดคนมาปะตอง ดึงเลยปะ
นี่เดี๋ยว
มีดอยู่ในฮะแหละบ่ตอง เป็นมีดกับพี่น้อง
แน่นบ่
เสียดาย
ขาดเนาะ อืม
เลยพอประมาณเนาะ หาอีกหาอีกต้นหลายอยู่ อุ้ยผักติ้วพี่น้อง ติ้วส้มใส่แกงเห็ด
เงินมืดเลย
อืมเนาะต้นผักติ้วแม่นมืดนี่
เอาบ่บ่เอาเนาะ อยู่เฮือนก็มีนั่น
อยู่เฮือนก็มีอยู่เฮือนเสาไฟก็มีต้นผักติ้วจ้ะ นี่ได้ได้ปะต๊ะ
นี่กำลังออกเลย
กำลังออกเลยงามขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดี งามงาม
บ้านเฮาค่อนข้างจะเป็นดอกกระเจียวแดงเลยเนาะ
มันไม่ค่อยเห็นดอกกระเจียวขาว
เออ ค่อยมี
พี่ได้มาต้องให้ดีนะ สายตาดีขนาด เห็นไกลเลย
ตู้หลายกันนะ นั่นแหละ
นี่เด้กำลังออก
ดูคิด เนี่ย
ดีโอ้
ถ้าฝนตกนะโอ้ย ดีด้วย
ฝนบ่พอเนาะ ฝนตกบ่แห้งมือก็ค่อยๆ หลังออก งามขนาด
บุขาดคามือวะ
มือมือใหญ่เนาะดึง ดึงมือดีโอ้ยเสียดาย
ที่ไหน น้อยโพด
ดีสองดอก ต้องใส่มีดบ่ต้องเลย
เอาไป
แบบนี้ได้แหละสูงเลยดิ ดิ
อืม จะถอด โอ้โห
โอ้พูดดิ ไปต่อต้อง ไปถ่ายอ้อมไป วางหญ้าเด้อต้องเลย หญ้าคาเด้อ หลายอยู่เนาะแถวนี้เนาะ เราหาแถวนี้เลยค่ะเรา ต้องควัดขี้ดินออกควัดขี้ดินออกก่อนบ่ต้องเลย ดี อ่อนๆเลย
หลายเยอะ
ดอกนี้น่ารักขนาดเลย ดอกน้อย โอ้ใหญ่ขนาดอันนี้
กินได้อยู่บน
ได้อยู่ ดอกงาม
ดอกงามเนาะ
งามเนาะ มันระบาดหายอีก แถวๆนี้แหละ
เรียนน้ำบุญ
ตรงนี้ป้านดอกไม้เลย ดีโอ้ยการขึ้นมาหมดเลย ดอกไม้ป่า
นี่ดอกที่งาม
ใส่ มีสองดอก
ต่อกันเลย งามขนาด
ดอกกำลังน้อยๆเนาะ เรียบร้อยได้ไหม เห็นปะ กำลังส่ง
อ่อนพอดีกิน
อ๋อดีอยู่อ่ะ คำหนึ่งพอดีเนาะ
หอม
ต้นมันหลายอยู่แถวนี้ เนาะ โอ้มีแนวกิน ดอกเพิ่นนำเนาะ
ขึ้นบ่ล่ะ
บึดจำบึด ยืนอะไรดิ ต้นเอาปันถอดให้โคนบอกก่อน
อีกดอกนึง
เดี๋ยว ป๊าด โคนเดเดี๋ยวพี่ไก่ความแดงงาม
ดอกนึง ดอกใหญ่ก็งามใช่ไหม งามเนาะ โอ้ยสาย
ว้าน
ไปปลาย
หายไหม
เงินปุ๊บ เช็คนี่
ปากพริก ต้นเพียบเลยแถวนี้
นี่
เอากระเป้มาทีนี้ พอลวกละ
อีหาอีก ที่กว้าง
พื้นที่ยังเยอะอยู่ ไฟใหม่ข้างหน้า โอ้พี่น้อง
เอาได้เลย
ใส่มีดจิ้มจักหน่อยขึ้นจักหน่อยโอ้
ติด
มาทางพี่
ได้ก็เอา นี่
นี่ดี ก้านมาเลย
เฮ้ย พลาด
ขาดบ่ตองเอ้ย
คุณแน่นฮะ
ดินแน่น ต้องใช้มีดเอาได้อยู่ตัวนี้
แล้วแต่
แล้วแต่บางดอกเนาะ มันเห็นง่ายอยู่ไฟไหม้ไป ดีอุ้ยงามขนาด
ดีลวกเลยพี่น้อง
นี่ดอกนี่บ่ตอง
เอ้ย
เป็นนี่ได เห็น
น้อยไปบ่ เอาบ่ได้
เอาบ่ได้เนาะ
เออ
มันสิขาดอีกเนาะ
ตัดไว้ขึ้นใหญ่
กำลังป่งเลยเนาะวันนี้เนาะ
เฮ้ยไฟใหม่เพิ่น พี่ดอกพี่ งามงามดอก พาด
อืมการบักใหญ่ นี่ปะ
หาก่อน
นี่เดี๋ยวบ่อตอง
บ่เห็น
กำลังออกเลย
พอดีแซ่บเลยไหม
อืม
หาต่อ เป็นที่เยอะแยะ
การบักใหญ่ นี่พี่น้องกำลังออก
หอมเนาะ
เอากันไปได้นี่กำลังออก ยังน้อย นี่เทนะใบไม้ฮะนะ
เนี่ย
เขาใหญ่ก็
เออ นี่ไง
เอาใหม่จะมาเก็บใหม่เนาะ นี่เด้บะตอง โอ้ตองนี้ตาพอดีอยู่เด้พี่น้องเลย นะ ความงาม โอ้ย
เสียดาย
เสียดายมันเป็นอย่างใดคือเก่า
เนี่ยครับ ลวกกินนี่มัน
ดอกมัน
กินดอก
ดี
เฮ้ย
โอ้ยพี่เดฟเอาดอกพี่ก่อน
งามใช่ดอก
นี่
ฝนไปนี่นะ
ถอนแบบนี้ ดูวิธีถอนละ ดีเฮ้ยงามขนาดพี่น้องกำลังพอดีกินเลย ผู้ดอกผู้ ใกล้กันเลย
ดอกนี้
ได้แน่ ได้แน่บ่ต้องดอก
นี่บ่ น้อยเลยเดี๋ยว บ่ได้
บ่ได้
ใหญ่บ่
มือใหม่จะมาเอา
ได้ดอกนึงเดี๋ยวมานี่บ่
นี่เด้ ดอกกำลังงามเนาะ
น้อย นี่บ่
แหละ
ดอกพอดีกินเลย
ไฟไหม้เพื่อนหากระโปง ขึ้นมาถึงกอเลยบอกตรงเลย หาอีกหาอีกหาอีก
เฮ้ย
หาคนเลย หาคนหาคนโอ้โหโอ้โหบอตอง
นี่ดอกนี้ก่อนนี่
อืม
ขึ้นบ่ ขึ้น
เป็นเป็นดอก
น้อยน้อยไป ขึ้นเลยนี่
เราต้องบ่บขึ้น
โอ้น้อยโพด
โอ้โห
บ่เอาเด้อดอกน้อยเอาดอกใหญ่
ดอกนี้กำลังงามเลย เออนี่สวย หาอีกหาอีก งามขนาด นี่
งาม
แสงอาซิไลเด้อพี่น้องงามสวย บ้านเฮาเดดเดดขนาด
นี่ดอก ดอกนึงอยู่ทางนี้
นี่เด้ดอกน้อยๆนี่ดิ ดอกน้อยแต่ว่า ขึ้นสูงละ
ยาว
เป็นยาวละ ดิ
ดอกกระเจียวแดง อืม
เสียดาย มันแน่น ดี
ขึ้นบ่
ขึ้น ขึ้นง่ายเนาะบางดอกอะ
ดอกแน่น
ดอกนี้งามงาม ดอกใหญ่แล้ว อ้อนแม่บอตองไปตองกรุง นี่นี่ต่ำๆแบบเวลาเมื่อเราห่อไปตองกรุงเมื่อ โอ้งามงาม นี่ออกสีชมพูออกม่วงๆเนาะนี่นี่ บัวแดงอ่ะฮั่นอันนี้ งาม ว้าย
เฮ้ยตรงนี้
จะให้เดี๋ยวบอตอง ดอกน้อยๆได้แน่นี่ นี่นะ เป็นไงดอกนี่คือเป็นจังซี่
น้อยโพด
อืมบ่สมบูรณ์เนาะ แถวนี้มีแต่ต้นมันหานี้ ดอก มีสองดอกด้วยบ่ตอนเลย งามมาก
ไปอีกแล้ว
ดี กำลังงาม กำลังส่ง
ดี
งามงาม จ้ะพี่น้องดอกกระเจียวเฮา ได้ลวกปักใหญ่นึง
พอกินเลยเนาะ
พอกินแล้วจ้ะเมื่อใหม่จะมาใหม่เนาะ
ไม่หาอีกก็ได้อีกอยู่ดอกเออพอกินแล้ว
มันฮ้อนบ่ตองเอ้ย
พอกินแล้วก็พอ
เด็ดพี่น้อง เดี๋ยวมือใหม่จะมาใหม่จ้ามือใหม่จะมาจะเศร้า สองสามมื้อ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกะเลิง Channel เนี่ยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ใส่บอตอม ใส่กระเป้เฮา